ยินดีต้อนรับสู่ 2025 TOURS วันนี้เราจะพาไปพบกับรถจักรยานยนต์ระดับตำนาน Honda CB 175 K3 CB 175 K3 คือหนึ่งในรุ่นที่สร้างชื่อให้กับ Honda ในช่วงยุค 70S ด้วยสไตล์ที่โดดเด่นเสียงเครื่องที่เป็นเอกลักษณ์และการควบคุมที่นุ่มนวล มาพร้อมเครื่องยนต์ 2 สูบขนาด 174 ซีซี ระบบเกียร์ 5 สปีดที่ให้ความเร็วและความเร้าใจในแบบคลาสสิก ดีไซน์ของ K3 โดดเด่นด้วยไฟหน้าทรงกลมถังน้ำมันโค้งมนและสีสันที่ยังคงความวินเทจได้อย่างมีเสน่ห์ เฟรมเหล็กกล้าให้ความแข็งแรงช่วงล่างหน้าแบบเทเลสโคปิกและด้านหลังแบบโช้คคู่ ให้ความมั่นใจในทุกการขับขี่ เสียงเครื่องยนต์ของ CB 175 K3 นั้นดังกังวานเป็นเสียงที่คนรักคลาสสิกต่างหลงใหล ถึงแม้เวลาจะผ่านไปหลายสิบปีแต่ความนิยมของ CB 175 K3 ก็ยังคงอยู่ในใจของนักสะสมและสายทัวริงทั่วโลก และนี่คือเหตุผลที่ CB 175 K3 ยังถูกพูดถึงและหลงรักจนถึงทุกวันนี้ หากคุณเป็นอีกคนหนึ่งที่รักความคลาสสิก หลงใหลในความเรียบง่ายแต่ทรงพลัง CB 175 K3 คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรพลาด ขอบคุณที่ติดตามรับชอช้างมอม้า 2025 ทัวร์แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า